น้ำฝนพัชริน และอาร์มพิพัฒน์ประกาศข่าวดีทายาทคนแรกมาแล้วพร้อมอวดท้องโชว์ คนสนิทร่วมวงการบันเทิงแห่ร่วมยินดี หลายคนรู้จักกันดีสำหรับคู่รักแสดงมากความสามารถอย่างน้ำฝนพัชริน และอาร์มพิพัฒน์ ล่าสุดทั้งคู่ก็ได้ประกาศข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมลูกคนแรกมาแล้ว โดยมีคนสนิทในวงการบันเทิงมาร่วมยินดีกันมากมาย ซึ่งทางด้านน้ำฝนอาร์มได้มีการประกาศผ่านทางอินสตาแกรมของทั้งคู่ ระบุว่า ต่อจากนี้ฝนจะเริ่มมีพุงแล้วนะคะทุกคน แล้วพุงก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เพราะ baby มาแล้วค่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอาร์มนามฟอนเท journey เครื่องหมายสี่เหลี่ยม new chapter เครื่องหมายสี่เหลี่ยม baby ซึ่งหลังจากที่ประกาศข่าวดีดังกล่าวออกไป ก็มีคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับคอมเมนต์แสดงความยินดี อาทิ บุ๋มปนัดดา กรีดแดดยินดีด้วยจ้า เนยโชติกา ยินดีด้วยนะ ขนมจีนกุลมาศ congratulation นาก้าพีฟอนแอนทีอาร์ม จอยชนทิชา ดีใจด้วยนะ จ้าน้องฝนและอีกมากมาย